เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตรงโน้นเนาะ ตอนนี้เรามาถึงปายกันแล้ว แล้วก็เรามีความลับของปายจะเล่าให้ฟัง ก็คือว่าถ้าหากว่าเรามาเนี่ย เราไม่เคยจองห้องพักเลยนะ เพราะว่าห้องพักที่ในปายเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็แต่ว่า วันนี้เนี่ยมากันหลายคนก็เลยจองห้องพักให้มันอุ่นใจไว้ก่อน จะได้มีที่นอนแน่ๆ ห้องพักของปายก็จะมีหลายช่วงราคา วันนี้เราจองอยู่ที่ริมปายคอตเทจ ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้คือสวนของเขา สวนข้างในของเขา แล้วตรงนู้นจะเป็นแม่น้ำปาย วิวดี อากาศดี สวยมาก ร่มรื่น เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่วัดศรีดอนชัยกัน แล้วก็วัดศรีดอนชัยเนี่ยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของปาย แล้วก็มีพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์เนี่ยแหละ นิมนต์มาจากที่เชียงใหม่ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองปายเช่นกัน นะคะ แล้วก็ศิลปะของวัดแล้วก็ของพระพุทธรูปเนี่ยก็จะเป็นศิลปะล้านนาผสมพม่า ซึ่งเราชอบศิลปะอันนี้มากๆ เพราะว่ามันดูมินิมอลดี แล้วก็ลักษณะของโบสถ์ ก็จะดูเหมือนทางภาคเหนือ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับของทางหลวงพระบางด้วย แต่ว่าที่วัดเนี้ย ย่อส่วนลงมา วันนี้เนี่ยเราจะดูหรูหรา luxury เนาะ เพราะว่าอยากมาพักผ่อนด้วย แล้วก็ อยากมา adventure ด้วย อีกสองวัน It's so peak มากๆ อย่าลืมติดตามดูนะ ถ้าหากว่าดูไม่จบอ่ะ มันจะขาด feeling อะไรไปบางอย่าง ตามดูจ้า
I'm tickled pink that things aren't going my way, 'cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning. Never mind, she declined to the first date. It was only on my birthday. Never mind all the lines on the highway. Give me time to reflect a bit, 'cause I'm just having a good day.
Having a good day, having a real good morning. I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. Real good morning. Real good morning. I guess that things can only get better from
สะพานสู่ตองเป้นะคะ สร้างจากแรงศรัทธาของพระสงฆ์สามเณรและก็ชาวบ้านแถวๆนี้เนาะเพื่อที่จะสร้างสะพานไม้ไผ่อันเนี้ยข้ามลำน้ำสะงำแล้วก็ทุ่งนา เพื่อที่จะให้พระสงฆ์กับสามเณรได้บิณฑบาตกันตอนเช้านะคะคำว่าสู่ตองเป้เป็นภาษาไทยใหญ่ แปลว่าอธิษฐานแล้วสำเร็จ แสดงว่าสะพานสู่ตองเป้นี้เนี่ยเมื่อเราเดินข้ามไปแล้วก็ขอพรที่วัดสู่ตองเป้ตรงข้างหลังตรงนู้นเนาะความสำเร็จในการอธิษฐานก็จะบังเกิดขึ้น ปางอุ๋งค่ะ ปางอุ๋งหรือว่าสวนป่าตามโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าปางตองสองเนาะซึ่งปางอุ๋งเนี่ยเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่บนยอดดอยนะคะแล้วก็อยู่ใน อุทยานแห่งชาติ ถ้ำปลาน้ำตกผาเสือนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราอาจจะไปถึงบ้านรักไทยอ่ะค่ำๆเลยแหละ แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
It's too late now to turn around and back again.
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านรักไทยแล้วจ้า พี่แหม่มกำลังทำหมูกระทะอุ่นๆให้กินกับอากาศที่เย็นๆเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่า บ้านรักไทยจะมีลักษณะแบบไหน เอ๊ะข้างหลังอ่ะเหมือนจิ๋วเฟินเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า มากินหมูกระทะกันก่อนเร็ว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  หมูกระทะที่ฟินที่สุดในโลก อากาศก็ดีดี
I'm sorry, I'm sorry, my actions, they haunt me, and I'll never live it down.
สดเวอร์ ชูชีชู ชี
I'm no good at being good, but I never said I was. You call my bluff, I won't pick up, I let it ring. Record your voice so I can listen back again. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me.